เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำ นายสุรพงษ์เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี ร่วมวงเสวนาในหัวข้อลงทุน สองพันยี่สิบ ฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างชาติสร้างงาน นายสุรพงษ์กล่าวว่าสำหรับ บี ที เอส มีทั้งส่วนที่ลงทุนเองและร่วมกับพาร์ทเนอร์อื่นๆในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า การลงทุนที่เหมาะสมที่สุดคือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเป็นโครงการระยะยาวที่จะเสร็จสิ้นช่วงที่พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ถ้าจะเป็นผู้ชนะคือต้องมอง นายสุรพงษ์กล่าวต่อว่ารถไฟฟ้าสี่เส้นทางที่ก่อสร้างอยู่ซึ่งได้แก่ หนึ่ง โครงการนี้ ซึ่งโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสีเหลืองมีความคืบหน้าไปบบโยธาแล้วเสร็จร้อยละ เก้าสิบหก และคาดว่าจะเปิดให้บริการในเดือนตุลาคมนี้ ทั้งนี้นะครับ นายสุรพงษ์กล่าวว่านอกเหนือจากรถไฟฟ้าแล้วก็ได้หน้าการประมูล ทั้งนี้หลายโครงการที่ภาครัฐอยากให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม เราคือหนึ่งในเอกชน เรามีความพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการเข้ามาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความยั่งยืน โดยใช้ความสามารถของเอกชน นายสุรพงษ์สำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ